สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีตุล ในช่วงเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่ 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะคะ ก็ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็แจ้งกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีตุลช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกัน The Magician นะคะ Six of Cups 6 ถ้วย Nine of Pentacles นะคะ 9 เหรียญ The Wheel of Fortune Nine of Swords 9 ดาบ อ๋อ สำหรับนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาสาว่า ตัวคุณมีความเครียดหรือมีความคิดมากอะไรบางอย่างนะ เครียดในการที่จะกลับเข้าไปคุยกับใครไหม หรือว่ามันมีการแบบ อยากกลับไปคุยกับคนเก่าๆหรือนึกถึงคนเก่าๆ อยากให้เกิดการวนเวียนกลับไป แต่รู้สึกว่าคนคนนั้นเขาสามารถที่จะ ใช้ชีวิตในแบบของเขาได้แล้วอะซึ่งตัวคุณเองก็แบบอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไป อย่างที่คุณต้องการนะ อยากให้มีการแบบเอ้ยกลับมาคุยกันใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้โชคชะตาจัดการมาให้หน่อยแต่คุณไม่รู้ว่าคุณต้องจัดการยังไงหรือคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงอะได้แต่พึ่งแบบว่าโชคชะตาแบบ ช่วยทำให้หน่อยสิคะอะไรเงี้ยทำให้เขากลับมาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนมั่นใจแต่ก็ไม่ได้มั่นใจนะตัวคุณอะ เหมือนอยากจะทำให้มันได้แต่แม่งก็คิดเยอะแต่มันก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็เครียดเพราะว่าไอ้ที่เขาอยู่ตอนเนี้ยที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ยเขาก็ดู happy อะไรดีโดยที่แบบไม่ต้องมีคนรักก็ได้โดยที่ไม่ต้องแบบ มีความรักอ่ะเขาก็ดูมีความสุขมีความสุขแล้วกูล่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากกลับไปนะแต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากกลับไปอยากไปคุยอะไรกับเขาเพราะว่าความทรงจำต่างๆที่ผ่านมาเฮ้ยมันดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วทำไม นะมีปัญหาทำไมนะ คิดเรื่องอะไรนะเนี่ย คุณดูอยากกลับไปนะคะเดี๋ยวดูซิคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงอ่ะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน Oh my god sorry Ace of Cup ค่ะ8ถ้วย Four of Cup นะคะ4ถ้วย Ten of Swords 10 ดาบ The Justice Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า ก็สมควรเครียดแหละ คือคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงอะนะ ช่วงที่ผ่านมานี่คือ โอ้โห ไปทำอะไรเขา ดูสิ 10 ดาบสักขนาดเนี้ย ไปแทงอะไรเขาทำไมอะเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหม คือมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเขาเองอะ โอ้โหแทบจะวิ่งอะแทบจะวิ่งมาราธอนแล้วนะ คือ ความรักที่คุณให้หรือความสัมพันธ์ที่เขาเคยได้มาก่อนอันเนี้ย ค่อนข้างแบบ ดูหย่อแหย่ ดูไม่ได้ดั่งใจหรือ รู้สึกว่าสิ่งที่ให้มา สิ่งที่ได้รับมาจากอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มอ่ะ เขาเลยรู้สึกที่แบบว่าจะเดินออกมาแล้วก็ เหมือนเขาเองไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะ เขารู้สึกว่าการที่เขาเดินออกมามันยุติธรรมที่สุดแล้ว เขาไม่อยากเจ็บไปกว่านี้ เขาไม่อยากที่จะเสียใจอะไรไปมากกว่านี้ มึงแทงจน กูไม่มีรูให้มึงแทงแล้ว เอารูไหนอีกแล้วไงต่อ รู้สึกเบื่อหน่ายมากๆที่ผ่านมา รำคาญมากกับการที่แบบ เมินเฉยอะ เมินเฉยแม้กระทั่ง คนที่เดินออกมา แล้วก็เมินเฉยกับความรักอื่นๆเลยอะ คือเหมือนตอนนี้เขาเริ่มต้นกับตัวเขาเองมากกว่า เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาต้องทำ สิ่งที่เขาต้องเรียกร้องนั่นคือความยุติธรรมของตัวเขาเองอะ ให้กับตัวเขาเอง ก็มันจะเป็นอารมณ์ว่าถ้าเขา ไม่มีความรัก หรือถ้าความรักมันทำให้เจ็บมาก หรือถ้าคนที่เขารักทำให้เขาเจ็บมาก เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้ต้องทำอะไรอีกแล้วอะ ถ้าทำร้ายกันก็ไปเหอะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นอารมณ์มาว่ากูออกมาดีกว่า อยู่ไปมึงก็ทำร้าย อยู่ไปมึงก็ทำร้ายกู อยู่ไปมึงก็ทำให้ความรู้สึกเหมือนกูกลายเป็น คนคนหนึ่งที่มึงไม่สนใจหรืออะไรเงี้ย มันสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวอะไรบางอย่าง ซึ่งเขารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมกับเขา เขาก็เลยเดินออกมาเพื่อ ให้มันยุติธรรมกับเขาอะ แล้วเริ่มต้นกับตัวเขาเองยังจะดีกว่าอะไรแบบเนี้ย บอบช้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวดูสิ ไพ่ สถานการณ์ความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคม 2564 เป็นยังไงอะ มาดูกัน King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า The Sun Four of Wands ค่ะ 4 ไม้เท้า Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า The Emperor สำหรับนะคะ ชาวราศีตุลสถานการณ์ความรักของคุณในช่วงของเดือนธันวาคม 2564 เนี่ย ไอ้สาวว่านะมันมี ไอ้สาวว่าตัวคุณ รู้สึกที่อยากจะมีการ take action อะไรแล้วอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณอยาก ที่จะมีความสัมพันธ์ที่มี commitment หรือมีความจริงจังอะไรที่มากขึ้น คุณดูกระตือรือร้นมากขึ้นในการที่จะเข้าหาใคร เพราะคุณรู้สึกว่าคนคนนั้นเป็นดั่ง The Sun น่ะ เป็นความสุขให้กับคุณน่ะ เป็นคนที่ดีสำหรับคุณ หรือเขาสามารถเติมเต็มความรัก ความสุขให้กับคุณอย่างมาก และคุณยังรู้สึกมี passion กับเขายังอยากที่จะ ทำเขาอะค่ะ <laughs> ไม่ใช่กระทำชำเราหรือแบบทำร้ายนะแต่แบบอยากจะรักเขาอยากจะแบบดูแลเขาอยากจะแบบให้เขาได้เห็นว่าเราสู้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่เฮ้ยแล้วไงต่อคือ คุณดูแบบอยากจะกระตือรือร้นอยากจะกระตู้ฮูเขาอย่างมาแต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้คุณกระตู้ฮูใคร คุณกระตู้ฮู The Emperor เลยนะคะ จะไหวหรือเปล่า ตุลเอาให้ชัวร์นะถ้าคุณจะสู้เขาคุณจะมาขี่ม้า ถือไม้เท้าหงุมหงิมไม่ได้นะคุณรู้เปล่าคุณสู้กับ The Emperor อยู่บอกเลยนะคะว่าคนที่คุณจะไปสู้หรือจะไปกระตู้ฮูเขาอะ ตอนเนี้ย เขาดูแบบโอ้โหมาหือมามากนะคะเขามีความอยากความโต อิทธิพล พรังพรูดูมีอำนาจดูเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่มากๆซึ่งคุณจะแบบ ถ้าคุณไหวก็ให้สู้นะคะเพราะว่าเขาเอง ค่อนข้างดูดุดันหรือดูเป็นคนที่แบบว่าแข็งกร้าวมากๆบางทีคุณเข้าไปคุณอาจจะดูไม่ค่อยกล้านะแต่ถ้าคุณมีความมั่นใจ ถ้าคุณมีความมั่นใจจริงๆ ก็เข้าหาเขาละกันแต่บอกเลยนะคะว่าการที่คุณจะได้สีไม้เท้าหรืออยากจะหยิบยื่นหรือแสดงกายกรรมอะไรให้เขาเห็นน่ะ บอกเลยว่าไม่ง่ายนะคะที่เขาจะตอบรับ แต่สู้เถอะค่ะถ้ามันเป็นความสุขของคุณทำให้เขาเห็นเถอะค่ะเพราะถ้าเขาเห็น นั่นแปลว่า มันก็จะสำเร็จไงคะ แค่เพียงเขาอยากจะเห็นความพยายามของคุณนะคะที่แบบไม่หลอดแหละที่แบบ ไม่ใช่แบบว่ากะเอาง่ายๆอ่ะพอกลับมาอุ้ยดีกันเถอะอะไรเงี้ยคนคนนี้ไม่ง่ายนะคะคุณเขายังต้องดูคุณไปเรื่อยๆอะค่ะ สู้สิสู้สิสู้สิ เราก็ต้องสู้นะคะ มันละทีนี้แล้วไงต่อ คนที่ชาวราศีตุลนึกถึงอะนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม 2564 สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร Five of Cups นะคะ 5 ถ้วย Oh my god Four of Swords 4 ดาบ Nine of Swords 9 ดาบนะคะ The Hangman Ace of Pentacles นะคะ 8 เหรียญ ดูจากฟิลไพ่แล้วก็นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความคิดมากหรือมีความกังวลอยู่ ต่อให้มันมีการเข้าหาอะไรจากใครหรือคุณกำลังจะเข้าหาเขาในเดือนนี้ก็แล้วแต่แต่เดือนนี้แต่ว่าเขาจะนิ่งๆอ่ะ เขายังคิดมากเขายังมีความเครียดอยู่เหมือนกันเขานิ่งมากจริงๆนิ่งแล้วแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงทำให้เขารู้สึกอยู่นะ ถ้าคุณทำอะไรไปที่ทำให้เขาเจ็บปวดมากๆแล้วเดือนนี้หวังว่าเขาจะมารับความรักจากคุณใหม่หรือเขาจะให้อภัยคุณ คุณอย่าหวังว่ามันจะได้แบบนั้นเพราะว่ามันมีความเป็นสีดาบคือเขายังเสียใจอยู่นะ เขายังเสียใจอยู่เขายังผิดหวังอยู่คืออย่าเลยคือแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบ อย่าเข้าอย่าเคาะประตูได้ไหมกูอยากนอนเฉยๆกูอยากอยู่ของกูอย่างเงี้ยกูเครียดอยู่กูต้องการคิดอะไรบางอย่างคือถ้ามึงจะเข้ามามึงช่วยแบบ อย่าพึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยคือฟีลเขาดูค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาอยากอยู่กับตัวเขาเองเพราะเขาเครียดเขาดูคิดมากเขาดูแบบต่อให้คุณเข้ามาเขาคือจะไม่ได้คำตอบอะไรจากเขาเพราะเขาทั้งเสียใจแล้วเขาก็ยังรู้สึกแบบว่าเอ้ย ไม่อ่ะยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกูยังไม่ตอบตกลงหรือยังไม่ตอบอะไรมึงทั้งนั้นแหละแล้วกูก็จะนิ่งๆของกูเงี้ย รู้สึกว่ามันคงต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วแหละต้องดูพฤติกรรมมึงไปเรื่อยๆกูไม่รู้ว่าการกระตู้ฮู้ของมึงมันจะกระตู้ฮู้ได้กี่วัน แต่กูก็จะดูมึงอะนะถ้ามึงจะเล่นใหญ่เล่นโตอะไรก็ได้อะแต่รู้ไว้เลยนะว่ากูเสียใจนะที่ผ่านมาที่ทำกับกูแบบนี้กูเครียดนะ พอกูเห็นหน้ามึงปุ๊บความดันกูขึ้นเลยมึงรู้หรือเปล่าเนี่ยกูก็เลยไม่แน่ใจเอ้า เอียงอีก กูเลยไม่แน่ใจว่ากูต้องไงกับมึงแต่กูขอคิดก่อนนะแต่ถ้ามึงคิดจะสู้ก็ได้กูจะดูพฤติกรรมไปเรื่อยๆ เอางี้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันนะกูจะคอยดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะและกูจะค่อยๆตัดสินใจกูไม่รีบถ้ามึงรีบมึงออกแต่ตี 4โอเคไหม เฮ้ย อ่ะขอดูหน่อยค่ะไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีตุลมา Three of Swords 3ดาบนะคะ Queen of Cup ค่ะราชินีถือถ้วย Knight of Cup ค่ะอัศวินถือถ้วย Breaking the Chain Twin Flames สารแน่เกินไป No Commitment นะ Ask for help Dreaming Positivity โอเค สำหรับนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและแนะนำกับชาวราศีตุลย์ในสาวว่า ประเด็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันมีความไม่ได้ดั่งใจอะไรกันอยู่ มันเสียใจอะมันเจ็บอะมันยังเจ็บอยู่จริงๆแล้วสิ่งนั้นน่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่แม่งมากกว่าหนึ่งคนปะไปทำอะไรให้เขาแบบ ดูระแวงดูไม่ไว้ใจอะไรแล้วล่ะหรือยังไงหรือมันแบบดูไม่ได้ดั่งใจแล้วมันดูเออเจ็บเออฉันเจ็บคือแบบแล้วไงอะคือแล้วสิ่งนั้นมันจึกอะมันเก็บไว้ในใจแล้วมันรู้สึกว่า ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้กูก็คาดหวังหรือก็ฝันไว้ว่าความสัมพันธ์หวังว่าคนคนนี้แหละจะเป็นคู่กันแหละคิดว่ามันต้องใช่แล้วแบบเราเป็นความรักที่ดีแล้วแบบมันต้องได้แน่ๆคงต้องเป็น twin flame ของเรา ซึ่งมันก็ฝันจริงๆอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเกิด3ดาบขึ้น แต่ว่าถ้าอยากที่จะมีการเข้าหากันนะ ถ้าอยากที่จะมีการเข้าหากันแนะนำให้ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆให้เขามาคอยช่วยดูคุณก่อนคือถ้าคุณจะเข้าไปในแบบที่เดี่ยวๆคิดว่าตัวเองสู้ได้คิดว่าตัวเองไหว <laughs> ไม่จริงไม่จริงหรอกคือบางทีอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือปรึกษาคนอื่นก่อนในการที่จะเข้าหาใหม่ถ้าคุณอยากจะได้เขาหรืออยากที่จะมีความสัมพันธ์อะไรกับเขาใหม่นะ แต่บอกเลยนะว่าการเข้าหาของคนคนนี้ การตัดสินใจของเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว มันไม่วันสองวันแล้วตกลงหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีการพูดคุยของคุณกับเขามันจะเป็นอะไรที่ไม่มีสถานะเลยอะ แต่ขอให้คุณคิดบวกนะคะว่าการที่ไม่มีสถานะมันก็ดีกว่าการที่เขาปฏิเสธคุณเพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้สาวว่ามันมีประเด็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะร้ายแรงอะจนทำให้บางทีอะการตัดสินใจอะ มันเป็นอะไรที่ต้องคิดเยอะอะ พอดูพฤติกรรมก่อนหน้านี้แล้วมันดูร้ายแรงแล้วมันยัง ดูแบบสิ่งนั้นยังคงวนเวียนกับคนคนนั้นที่เขาถูกกระทำอยู่อะ เพราะเขาคาดหวังไว้แล้วว่าเฮ้ย มันต้องดีสิมันต้องไอ้นี่สิแล้วมันผิดหวังมากอะอะไรแบบเนี้ยนะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปจริงๆนะราศีตุล โอเคเป็นกำลังใจให้นะคะราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาคม2564มาดูกัน ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสกิทเรียราศีธนูแล้วก็ ลิบ้าราศีตุลโอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย